เก็บเอามาฝากนักสะสม เหรียญบาทหนึ่งรัชกาลที่ 5 ไม่มีรอสอ เหรียญนี้มีความพิเศษ ตัวหนังสือซ้อนกัน หรือว่าเคลื่อน สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ และด้านล่างพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเป็นตัวหนังสือซ้อน พระพักตร์จะสังเกตเห็นจมูกสองเป็นซ้อนนะครับ ปากซ้อน ผมเกศา และก็ตรงเสื้อก็จะเป็นซ้อนทั้งหมด นี่คือความพิเศษของเหรียญนี้ น่าจะเป็นเหรียญที่พิมพ์ที่หายาก เป็นพิมพ์ซ้อนพิมพ์เคลื่อนนะครับ จะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตราแผ่นดิน รัศมีก็จะเป็นเส้นซ้อน พระมหามงกุฎ ฉัตร ตรี จักร จักรีนะครับ แล้วก็ช้างเอราวัณ ซ้อนทั้งหมดนะครับ ตัวหนังสือบาทหนึ่งข้างล่าง กรุงสยาม และก็รัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นตัวหนังสือซ้อน นี่คือความพิเศษของเหรียญนี้ นับว่าเป็นพิมพ์ที่หายากมาก บันทึกไว้เพื่อจะได้เรียนรู้ร่วมกันครับ